มาครับทริปวู่วามเริ่มต้นอีกครั้งแล้วครับนะ
คอนจบครับคอนจบ
รอบนี้มีผู้ร่วมอุดมการณ์ได้แก่
นี่ครับไร้จุดหมายครับไร้จุดหมาย
นะ
ไม่มีช่องครับ
ได้
มีแต่ช่องครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยผมไปด้วยเลย นะแล้วก็ฝั่งนู้นนะนี่รอใครอีกคนนะ
รอน้องปายครับน้องปาย
ปลายครับ
รอน้องปลายอีกคนนะครับ แล้วก็จะออกไปนครปฐมทริปวู่วาม ไปดูกัน ผู้ร่วมทริปวันนี้
ฮัลโหล อยู่ไหนครับอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงผมด้วยฮัลโหล อยู่ไหน อยู่ห้องแล้วเหรอ
ไปรับที่ห้อง
โทรมาไปห้องผมกัน
ไปรับที่ห้อง
ชาววู่วามทิพย์ครับ ชาววู่วามทิพย์
แอบอยู่
บอกเรื่องแม่มาหาอะไรกิน
ก็เรียกแม่มาหาแล้วกินไปกับไอ้หมีกับไอ้เหลิมกับไปไอ้หมีโอ้แซ่บ
ไม่เจอแพทนานแล้ว
คิดถึงคิดถึง
มาเลยไปเลย
คิดถึง
ไป
ก็เอาเมียมาด้วย ไม่ได้ชวนไปแดกเหล้าชวนไปแดกข้าว
เออ
เดี๋ยวไม่ออก
ป๊อก
เออ
มาถึงแล้ว ตลาดวายหมดแล้วจ้า ขับรถเล่นทริปวู่วาม นะ ปิดหมดแล้วรอบๆ แต่มาถึงองค์พระแล้ว นะ
และแล้วภารกิจ
ลุลุ
กินข้าวนครปฐมของเราวันนี้ก็ล้มเหลว
เย้
เยี่ยจริงๆเยี่ยจริงๆเยี่ยจริงๆ
เอานะขี่รถเล่น ขี่รถเล่น
โอ้ขี่บึงมาแทบตาย
ขี่รถเล่นขี่เล่นขี่เล่น
แล้วเพื่อนผมไปวัดพื้นโชว์คนหนึ่งอ่ะ
แล้วดูดูเจอตลาดตรงนี้ ดูเจอตลาดแบบนี้ครับผม
นะ
แล้วเพื่อนผมไปวัดพื้นโชว์อ่ะ
นะโอ้โห พี่เขามาแรง
อ่า EP นี้จะเป็น EP ที่สั้นมากนะฮะ
ใช่ครับ
พอมาถึงปุ๊บแล้วจบเลย
ครับ ปิดคลิป.